สวัสดียามแลงครับทุกคน นะครับนะวันนี้ก็ได้ ข้าวนะครับผมกินข้าวเย็นวันนี้ก็ได้ไก่ย่าง ไก่ย่างนะครับผม ก็ส้มตำครับนี่ฝีฝีมือแม่บ้านนะทุกคนส้มตำเนี่ย นะครับที่ชั้นหน้าอร่อยมากนะครับ แม่แม่บ้านทำอร่อยอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ กินข้าวกินข้าว มามา เนื้อสองห่อครับ กินไม่เยอะหรอกกินแค่สองห่อพอ นี่สมัยก่อนนะข้าวเหนียวห่อละห้าบาทนะทุกคนเนาะ วันนี้ก็ห่อละสิบบาทละ สินค้าทุกอย่างก็ขึ้นราคากัน เยอะแยะเลยทีเดียวเชียว ครับนะ ต่อไปราคาก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในวันนี้ก็วันหน้านะครับราคาสินค้าขึ้นแน่นอนนะครับ เนื่องด้วยอะไรครับแล้วก็เนื่องด้วย สภาวะ เศรษฐกิจนะครับต้นทุนของผู้ผลิตนะครับนะ ต้นทุนสูงนะครับอย่างเช่นผักพืชผักนี้ทุกคน อาจจะค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงค่าเมล็ดพันธุ์พืชนะครับนะ ค่าน้ำค่าไฟทุกวันนี้รดน้ำก็ ใช้ปั๊มน้ำทุกคนนะนะครับนะ ใครที่ ใช้ไอ้อะไรนะ ถ้าทางช้างเอิ้นฟักบัวเอิ้นบัวนะสามารถหดหดน้ำไปเสานะทุกวันนี้เฉยแล้วนะครับนะ ทุกวันนี้เขาใช้สปริงเกอร์นะครับ มันก็ใส่ยางรถเอา กินข้าวครับทุกคน ผมสีเพิ่มแล้วนะครับนะ เรียกว่าสีนี้ อืม โอเค ไก่ย่างเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ไก่ย่างเนี่ยสมัยก่อนมาละสิบนะ มาละสิบยี่สิบนะทุกวันนี้ สามสิบสี่สิบแล้วนะครับ หมูปิ้งสามตอนสิบบาทพี่น้องชั่วโมงนี้นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆเขาหั่นหั่นหั่นมาหมักแล้วเสียบไม้น่ะ อืมครับครับ ครับพี่น้องครับ ตำกินเองแซ่บครับพี่น้องมันซื้อของมันไม่แซ่บมันโคตรเครื่อง โคตรเครื่องนะครับเนาะบางร้านก็เข้มๆนะ ที่ไว้ใช่ไหมเชฟไปแล้ว เชฟบาลานะครับ ส่วนต้องออกต้องออกเผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บนะครับ กัดฮ้อนพี่น้องไม่ได้ฮ้อนนะครับนะเราถึงไม่ต้องของชิ้นเย็นอยู่ มองกินเขาชิ้นเย็นอยู่นะครับข้างล่างฮ้อนขนาด นะครับ ผมจะทักทายกันชิ้นนี้ไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับนะเริ่มพรคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับผม